ชอบใช่ไหมอ่าอ่านักลงทุนน่ารักมากเลยอ่ะมีปฏิสัมพันธ์กับพี่นิดหนึ่ง ปฏิกิริยาพูดคุยกันเพราะเราออนไลน์นั่นเองจะได้รู้ถ้าเห็นหน้ากันนะเดี๋ยวจะมีงานที่เห็นหน้ากันปะหน้ากันนะนะฮะ สัมผัสกันเลยนะฮะ อืม ขอบคุณนะก็เข้าใจละ อ่ะต่อมามาคุยกับคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะฮะคุณวิริยา ลาภพรหมรัตนะนั่นเองนะฮะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ ไอ วี Global หุ้นทิมตามีหลากหลายเลยนะเช้าเอเชียพลัส แล้วก็กรุงศรีแต่ละโบรกนี่ก็สุดๆเลยแล้วก็มา ไอ วี คุณแม่นี่ประสบการณ์ยาวนานเลยนะฮะคุณวิริยานั่นเองสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะจริงๆแล้วนะวันก่อนนะไปเจอ ซี อี โอ คนหนึ่งอยากเอาพี่ก๊อฟไปพูดไปคุยจังเลยอะเสียดายจะได้ความรู้จากพี่ก๊อฟจะๆวันนั้นเลยอ่ะเดี๋ยววันหลังไปด้วยกัน
ค่ะ
นะ
ก็ มาบอกเราช้าไปนิดนึงมีนัดอยู่หลายคน
จ้าจ้าเดี๋ยวมีอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวเรานัดอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าปะกันใหม่ อ่ะเชิญค่ะพี่ก๊อฟหุ้นทิมตาทิมใจมีตัวไหนไหม <laughs> เมื่อกี้คุณกระจังจากกรุงศรีให้สองตัวเด็ดไปละ
เหรอ เราไม่รู้จำกันหรือเปล่านะแต่เอางี้แล้วกันพี่ก็ให้ภาพก่อนตลาดเนี่ยต้องต้องระวังเล็กน้อยนะคะคือจริงๆแล้วเราระวังมาสองอาทิตย์แล้วแหละ
เชิญค่ะ
โดยเฉพาะอาทิตย์ก่อนหน้านู้นนะคะที่แบบ
ค่ะค่ะ
บอกว่าตลาดเริ่มอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็อาจจะติดกรอบแนวต้านใกล้
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะแต่ว่าในรอบสัปดาห์แต่ว่าเราระวังเร็วไปหน่อย ก็คือว่าอาจจะระวังเร็วไปนิดนึงแต่ว่าถ้าระวังเร็วมันก็ดีตรงที่ว่าเราก็จะได้ เก็งกำไรด้วยความระมัดระวังเพิ่มเติมมากขึ้นแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย SET Index ขึ้นไปจาก หนึ่งพันสองร้อย เอากลมๆนะคะคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไปที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เราขึ้นไปถึง สองร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยด้วยเรื่องของการเมืองชัดเจนขึ้นเรื่องของกองทุนวายุภักษ์และเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของกนง.แบบเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะดังนั้นพอหลังจากประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันถูกเขาเรียกว่าสะท้อนเข้าไปใน SET Index พอสมควรเนี่ยทีนี้ประเด็นอื่นๆเนี่ยมันเริ่มกลับเข้ามาที่เป็นประเด็นที่ทำให้ฉุดทำให้ SET Index เนี่ยยังเบรกกรอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดไม่ได้ประเด็นแรกก็คือเรื่องของทางด้านค่าเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นแล้วก็ตัวของค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะแล้วก็เรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาที่มีการกลับขาจากอ่อนค่าเนี่ยมาแข็งค่ากลับมาก็คือว่าปรับตัวขึ้นไปอ่ะมันก็เลยทำให้ตัวของสินทรัพย์เสี่ยงประเภทหุ้นเนี่ยมีการถูกขายทำกำไรทีนี้ถามว่าด้วยประเด็นอะไรมันถึงทำให้ดอลลาร์กลับมาแข็ง แล้วก็ bond yield ของสหรัฐอเมริกากลับมา rebound กลับเนี่ยก็มาจากความเห็น ของทางด้านคณะกรรมการเฟดนะคะซึ่งเป็นประธานในหลายๆสาขา มาให้ความคิดเห็นว่าการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเขาควรจะอย่างควรจะทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะซึ่งประเด็นนี้มันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยคิดว่าการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันอาจจะไม่เร็วอย่างที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้าแต่จริงๆเนี่ยถ้ามาดูโดยรวมๆแล้วอ่ะมันก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดนั่นแหละเป็นเพียงแต่ว่าตัวของการคาดการณ์เนี่ยมันถูกทอนความความเร็วลงไปนะคะมันก็เลยทำให้ตัวของดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ bond yield ก็เกิดการ rebound กลับขึ้นไป สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นภูมิภาคนะคะก็เป็นไปในลักษณะที่เขาเรียกว่าอยู่ในโซนของการพักตัวในลักษณะของการเริ่มเริ่มชะลอการปรับตัวขึ้นไปอะค่ะอย่างตัวของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่มีการทำ all time high ในดาวโจนส์ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เริ่มถูก take profit แล้วก็ใน NASDAQ ที่ทำปรับตัวขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มถูก take profit ในหุ้นเทคโนโลยีดังนั้นลักษณะของตัวตลาดมันก็เลยทอนทอนตัวลงมานะคะส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของผลประกอบการในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพี่ก็อาจจะไม่ได้ลงไปดูในหุ้นแต่ละตัวนะคะแต่โดยโทนที่ออกมาเนี่ย ออกมาในทำนองว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะคะก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันตลาดส่วนปัจจัยภายในบ้านเราเนี่ยมันก็ถูกกลับมาอยู่ที่เรื่องของผลประกอบการนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยการประกาศผลประกอบการกลุ่มธนาคารเนี่ยออกมา เสร็จสิ้นลงแล้วในในตัวของกลุ่มธนาคารจริงๆแล้วโดยภาพใหญ่ๆของกำไรเนี่ยมันเป็นกำไรที่ดีขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ อ่าแต่ว่าในกำไรที่ดีขึ้นใน year on year เนี่ยมันเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่า Q on Q หน่อยนึงแต่ว่าถ้ามาดูไส้ของผลประกอบการเนี่ยกำไรของเขาอ่ะมันมาจากส่วนที่ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่ ดอกเบี้ยก็คือมันไม่ได้มาจากการเติบโตของสินเชื่อแต่มาจากการเติบโตของเงินลงทุนซึ่งจริงๆแล้วในช่วงไตรมาสสามเนี่ยเงินลงทุนมันดีขึ้นจากตลาดหุ้นที่ดีขึ้นนะคะจริงๆมันก็เป็นอีกขาหนึ่งของกำไรนะแต่ตลาดอาจจะไม่ได้ตอบรับเชิงบวกเท่าไหร่แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าการเติบโตของสินเชื่อในภาวะที่สินเชื่อชะลอเนี่ย มันก็เลยทำให้ เอ็น พี แอล ไม่ได้โตมากนะคะแล้วก็ตลาดก็ไปโฟกัสว่าถ้าสมมติว่ากนง.ลดดอกเบี้ยโอกาสต่อไปเนี่ยส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของแบงก์มันก็อาจจะถูกทอนลงมันก็เลยเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้แบงก์เองถูก take profit ลงมานะคะดังนั้นโดยภาพของตลาดมันก็เลยอยู่ในช่วงของการปรับฐานหลังจากที่เราไม่ผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย จุดแต่การปรับฐานเนี่ยมันก็ไม่ได้รุนแรงมากในขณะที่ถ้าเมื่อวันวันอังคารก่อนที่เราจะหยุดทำการหนึ่งวันเนี่ยเซ็ตปิดตลาดที่แนวรับหลักพอดี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดดังนั้นที่แนวรับเนี้ยพอมันไม่หลุดมันจะเกิดการ rebound นะคะแต่ว่ากรอบการ rebound ก็ไม่กว้างนะคะภายใต้ตลาดที่ยังคงต้องไปโฟกัสเรื่องของผลประกอบการต่อเนี่ยดังนั้นการ rebound กลับของเซ็ตเนี่ยมันจะติดกรอบแนวต้านที่ระดับใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยมาดูว่าการพักฐานของเซ็ตเนี่ยถ้าหลุดกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าหลุดกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อไหร่เนี่ยมันก็อาจจะมีการย่อตัวหลุดลงมานะคะทีนี้ในการพักตัวถ้าเกิดเราหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เซตมันจะมีการ เขาเรียกว่ามี downside ลงอ่ะทีละเอาประมาณแบบเอากลมๆแบบจำง่ายๆคือทีละสิบจุดอะค่ะมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดโดยประมาณนะคะดังนั้นก็จะเป็นกรอบประมาณนี้คือเวลาลงเนี่ยมันจะลงแบบอาจจะค่อยๆลงเหมือนตอนขึ้นเหมือนตอนขึ้นเวลาขึ้นไปตอนท้ายๆเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปก็จะติดกรอบตอนลงมันก็จะติดกรอบเหมือนกันแต่ว่าถ้าภาพใหญ่มันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่อาจจะต้องระมัดระวังการปรับฐานของเซ็ตที่กว้างขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ตัวหุ้นที่แนะนำนะคะ
ได้ค่ะพี่ก๊อฟ ค่ะค่ะ
เอ่อก็ใกล้ๆกับเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เคยแนะนำก็จะเป็นตัวของ True อย่างแนะนำไปที่ตัว True คือ
โอ้โห
หุ้นหุ้นที่อย่างนี้เล่าอย่างนี้ก่อนละกัน คือในตลาดที่พักฐานเนี่ยในหุ้นที่ปรับตัวลงมาเนี่ยมันมักจะเป็นหุ้นที่มันมาจากสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องที่หุ้นที่ปรับตัวขึ้นไปเยอะช่วงที่ผ่านมากับอีกอันนึงก็คือหุ้นที่อ่อนแรงกว่าเซ็ตนะคะดังนั้นเนี่ยหุ้นที่ปรับตัวขึ้นแรงกว่าเซ็ตเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นกลุ่มที่มาจากประเด็นของการควบรวมเป็นหลักอย่างเช่น Gulf InTouch Advance ไทยคมนะคะซึ่งหุ้นเหล่านี้มันก็มีการกระจายแนะนำเป็นรอบๆมาโดยตลอดแหละซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยแนะนำวนๆกันมานะคะแต่พอเกิดการพักตัวตรงนี้เราก็เลยมาดูหุ้นที่ถ้าจะเลือกเก็งกำไรก็เลือกหุ้นที่ดูแข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะคะทีนี้ในช่วงวันอังคารที่ผ่านมาที่ตลาดปรับตัวลดลงไปร่วมยี่สิบจุดอะ ตัวของหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าเซ็ตมันดูค่อนข้างจะ น้อยตัวมากนะคะแต่มีหนึ่งในนั้นก็ยังพอมี True แบบ พอจะมี True บ้างนะคะแล้วก็พอดี True เนี่ยเขามีประเด็นที่อาจจะต้องติดตามคือเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสที่สามนะคะก็โทนออกมาน่าจะก็เรียกว่าดีต่อจากไตรมาสที่สองเอาเป็นโทนก่อนแล้วกันนะคะทีนี้เนี่ยในลักษณะของตัว True ที่แนะนำเนี่ยมันอาจจะต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่า เขายังคงติดกรอบที่เคยให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ สิบสองจุดสอง กรอบนี้ยังติดอยู่ถ้ายังไม่ผ่านกรอบนี้ก็อาจจะเป็นการ trading ภายใต้กรอบแกว่งประมาณสัก สิบเอ็ดจุดหก ถึงประมาณ สิบสองจุดสอง ไปก่อนนะคะแต่ว่าถ้าผ่านกรอบนี้ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมีอีกประมาณสักสามสิบตังค์ไปที่ สิบสองจุดห้า นี่เอาเป็นแค่เบื้องต้นก่อนนะเพราะว่าไม่อยากแนะนำกว้างกว่านี้เพราะว่าตลาดเองมันอยู่ในโซนของการที่มีความเสี่ยงเรื่องของการปรับฐานนะคะดังนั้นโดยกรอบใหญ่ๆก็อาจจะเป็นการแกว่ง สิบเอ็ดจุดหก ถึงประมาณ สิบสองจุดสอง หรืออาจจะเผื่อได้อีกสักสามสิบตังค์ไป สิบสองจุดห้า นะคะแต่ว่าถ้าพักตัวแล้วหลุดกรอบประมาณสิบเอ็ดจุดหก
อ๋อ
ลงไปอันนี้ต้อง stop การเก็งกำไรนะคะ
ไม่ถึงสิบสามใช่ไหมฮะเขียนไปก่อนพี่กอฟ
นี่ตัวที่ อื ม <laughs>
เห็นลูกพี่กอฟไปแล้วอ่ะ
คนคนคนเขียน
ว่า
คนเขียนนี่แบบ
ลุ้นในใจ
ลุ้นในใจตัวเองหมดเนี่ย
<laughs>
<laughs> เราเลยรู้เลยว่าคนเขียนนี่แบบเอ่อคาดหวังสูงมากเลยเอาเอาเป็นอย่างนี้ก่อน
เออ ค่ะ เออ เออ
สิบเอ็ดจุดสอง มันยังถูกติดอยู่นะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่ให้ไว้ก็ยังติดอยู่กรอบเนี้ยดังนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ถ้าผ่านอาจจะมีสักสามสิบตังค์ก่อนแต่ว่าจะไปถึงสิบสองหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ อืม
โดยภาพระยะกลางมันขอโทษสิบสามหรือเปล่าเนี่ยโดยภาพระยะกลางมันมันมีความคาดหวังแต่ว่าพอตลาดมันไม่ไปทางบวกอ่ะเพราะตลาดเนี่ยจะมีการปรับฐานอ่ะ
สาม
แล้วหุ้น True มันก็ คือมันก็เป็นหุ้นใหญ่ตัวหนึ่งนะคะเบต้าไปทางด้านเดียวกันดังนั้นมันก็เลยให้กรอบแคบหน่อยลงมาเพราะเราอยู่บนความระมัดระวังเพิ่มเติมนะคะก็ประมาณนี้
ค่ะ อืม
ส่วนตัวที่สอง
จ้ะ
เอออย่าลืมนะใคร trading True ยังไงก็ต้องติดตามเรื่องของประกอบการนะคะ ตัวที่สองวันนี้มีแค่สองตัวค่ะเพราะว่าจากวันอังคารที่ผ่านมาก่อนหยุดเนี่ยตลาดมันดูอ่อนแรงมากนะคะ
ค่ะค่ะ อืม
ก็ตัวที่สองจะเป็นตัวของ Synnex
ค่ะ
ซินเน็กเนี่ยคืออาจจะไม่ค่อยได้แนะนำในรายการนี้นะคะ แต่ว่าก็มีแนะนำวนๆมาบ้างในช่วงที่ผ่านมา มันก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปแหละ แต่ว่าการฟื้นตัวก็ยังดู เอ่อ คือกรอบแบบยังไม่กว้างอ่ะ และปริมาณการซื้อขายมันยังไม่ใช่เป็นหุ้นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหุ้นที่ตลาดโฟกัสเข้ามาทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้เห็นบทวิเคราะห์ของ
ค่ะ
Broker View ที่อื่นนะ ไม่ใช่ของ ไอ วี Global แต่ขออนุญาตนำออกมาใช้นิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ก็คือว่าตัวของเขามีการคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการนะคะ เอ่อเขามองว่าตัวของผลประกอบการใน Synnex เนี่ยอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกว่าการอัปเกรดในธุรกิจพวก พี ซี หรือ Mobile ที่มี เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และตัวของเขาเนี่ยเน้นสินค้าที่มี
ค่ะ
margin ค่อนข้างดีอะก็คือพวกพวก gaming อะค่ะ แล้วก็พวก Enterprise Solution ซึ่งใครเนี่ยถ้าต้องซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูกหลานจะรู้รู้อยู่แล้ว คอมพิวเตอร์ที่เราซื้อผ่าน Synnex <laughs> มันเป็นคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับพวก เอ ไอ แล้วก็พวกเกมอะนะ แล้วก็พวกอะไรที่มันเป็นพวกเทคโนโลยีอะมันค่อนข้าง margin สูงอยู่แล้วแหละ เพราะราคามันก็มันก็สูงอยู่พอสมควรนะคะ ทีนี้มันก็มาจากเรื่องของความคาดหมายผลประกอบการเป็นปัจจัยที่ถูกคาดว่าครึ่งปีหลังน่าจะโตจากเรื่องเหล่านี้ เอ่อทีนี้ระดับราคาของหุ้นเองเนี่ยเมื่อวันวันอังคารอ่ะมันปิดตลาดเป็นไปในโทนที่เขาเรียกว่าสร้างความคาดหวังเชิงบวกสำหรับตัว Synnex นะคะ ก็เลยเลือกตัวนี้มา ทีนี้ตัวของ Synnex เนี่ย ปิดตลาดวันอังคารอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด กรอบแกว่งของเขาจะอยู่ประมาณสัก สิบห้าจุดสาม ไปถึงระดับประมาณ สิบหก บาท แล้วก็ถ้ายืนเหนือ สิบหก บาท เอ่อเช้านี้ยืนเช้านี้ปิดขยับไปแล้ว ก็เอาเป็นว่าถ้ามีการยืนเหนือ สิบหก นะคะ กรอบแกว่งนะ อันนี้เพิ่มเติมให้แล้วกันเนี่ย ก็อาจจะมีกรอบแกว่งทีละประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ ตังค์ไปที่ สิบหกจุดสอง ถึงประมาณ สิบหกจุดห้า โดยโทนนะมันเป็นไปในลักษณะที่เริ่มเห็นการแนวโน้ม rebound กลับหลังจากยืนกรอบเหนือ สิบห้า บาทขึ้นมาค่ะ แล้วมันมีเรื่องของความ
ถึงแล้วค่ะ สิบหกจุดสองถึงแล้ว
หมายความว่ามัน เอ่อก็คือมี สิบหกจุดสอง ไป สิบหกจุดสอง สิบหกจุดสาม กับ สิบหกจุดห้านะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่แนะนำเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นเป็นหุ้นที่มีการยืนเหนือกรอบ สิบห้า บาทขึ้นมาก็เลยมองว่า เอ่อการยืนเหนือกรอบเนี้ยมันส่งสัญญาณเป็นไปในทิศทางที่ทำให้หุ้นมีแนวโน้ม rebound ค่ะ อันนี้ก็เลยแนะนำมา และประกอบกับวันนี้มี broker view ที่หนึ่งเขาก็ให้โทนโซนผลประกอบการด้วย ดังนั้นเอ่อนอกจากสองตัวนี้หรือสองบริษัทนี้ที่แนะนำมาอยากให้เห็นภาพแบบนี้กันว่า ถ้าหุ้นที่เราถืออะลองไปดูการเอ่อเขาเรียกว่าการคาดการณ์ของบทวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานของนักวิเคราะห์พื้นฐานหน่อยว่าเขาคาดการณ์ผลประกอบการเป็นยังไง โดยผลประกอบการที่ให้ติดตามให้ติดตามแบบนี้นะคะหนึ่งก็คือว่า เขาสามารถโตขึ้นได้ต่อจากไตรมาสที่สองไหม นะคะหรือว่าโตขึ้นได้ต่อจากช่วงเดียวกันของปีก่อนไหมซึ่งก็คือจะเป็นโตแบบ year on year หรือ Q on Q ไหมถ้าโตทั้ง year โตทั้ง Q โทนที่เขาให้เป็นบวกเพิ่มหรือเปล่าถ้าเป็นบวกเพิ่มอันนี้คุณจะมีความรู้สึกที่จะแข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะคะซึ่งอย่างเนี้ยอย่างที่เราเลือกมา
ค่ะ
Synnex กับ True เนี่ยมันจะเป็นโทนที่นักวิเคราะห์ถูกคาดการณ์ว่าผลประกอบการมันจะโตต่ออะประมาณอย่างนั้นนะดังนั้นลองไปดูว่าหุ้นอย่างนี้เป็นยังไงนะคะ
ค่ะ อ่ามี อ่าวิธีการติดตามหุ้นบางทีนักทุนขายไม่ทันก็จะมาถามพี่ก๊อฟอย่างเช่นถามว่า เอ เอ วี อ่าพี่ก๊อฟเคยแนะนำนะยังถือต่อได้ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ที่พี่ก๊อฟแนะนำมักจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรก่อนนะคะ ต้องเรียนว่าถ้าเราแนะนำในนี้ไม่ค่อยเป็นแนะนำในเชิงที่จะคือจะแนะนำเก็งกำไรแล้วเห็นภาพระยะหนึ่ง
ค่ะ
ที่มองเป็นกรอบเก็งกำไร แล้วพอได้กรอบเก็งกำไรไม่ว่าจะเป็นทางปรับขึ้นไป หรืออาจจะมีจุด stop loss ให้สำหรับสำหรับถ้าสมมติมันผิดจังหวะเนี่ยเราก็จะมี stop เพราะว่าการเก็งกำไรคือการที่เราจะไม่ถือหุ้นที่ loss มากเกินไปนะคะ อันนี้นะทีนี้ตัว เอ เอ วี เนี่ยมันมีลักษณะของการที่มีโทนไปทางด้านถูกคาดหวังเชิง rebound นะคะ ก็เลยแนะนำมาในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาเขาขยับปรับตัวขึ้นไปเนี่ยก็จะติดกรอบแนวต้านอยู่ประมาณสักสอง สองระดับใหญ่ๆอะค่ะ ก็คืออยู่ที่ประมาณใกล้ๆ สองจุดเก้า กว่าๆไปถึง สาม บาทนะ ถ้ายังไม่เบรกผ่าน สาม บาทเนี่ยที่ระดับเข้าใกล้ตรงนี้ก็มองเล่นรอบได้เลยค่ะ พอใจกำไรก็ขายเล่นรอบ ทีนี้เช้านี้มันมีการ rebound กลับ เอ่ออยู่ที่ สองจุดแปด ถ้าสมมติ สองจุดแปด เนี่ยในช่วงของก่อนหน้านี้เคยมีพักตัวลงมานะคะ ถ้ายังไม่ผ่าน สองจุดแปดหก หรือว่า สองจุดเก้า ก็ สองจุดเก้า ก็เป็นแนวโน้มของการขายเล่นรอบระยะสั้นได้นะคะ ทีนี้ เอ เอ วี ตอนนั้นที่พี่ก๊อฟแนะนำเนี่ย เอ่อเคยแนะนำวันที่ สิบเก้า กันยานะคะ ตอนนั้นราคาอยู่ที่ สองบาทหกสิบแปด แล้วก็แนะนำไปขายที่ประมาณ สองบาทแปดสิบ ถึง สองบาทแปดสิบสอง นะคะ และช่วงที่สัปดาห์ที่แนะนำเนี่ย ก็หุ้นก็ไปถึง สองบาท เจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วก็ก็คือเป็นหนึ่งกรอบที่ให้ไว้อะ และตอนนี้ไป สองเจ็ดสิบ สองจุดเจ็ดแปด ก็มองเล่นรอบได้บ้างอะค่ะ ที่ประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า เอาเป็น step ละสิบตังค์แล้วกัน นะคะ
จ้ะ ได้จ้ะ
กรอบใหญ่ติดติดใกล้สามนะ กรอบใหญ่ติดใกล้สาม
ค่ะจำ
แต่เรา มันก็เวลาไปขายกรอบใหญ่เนี่ย บางทีมันไม่ค่อยถึงอ่ะ
ไม่ถึง <laughs> เข้าใจอารมณ์นี้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะได้ได้คุณแม่ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็นั่นคือที่ติดตามในตอนนี้นะฮะท่านที่ฟังและชมรายการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าท่านนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะกับความ